สวัสดีครับ เพื่อนๆคุณลูกค้าได้อันนี้มาให้ผมเปลี่ยนให้นี่ <laughs> ลูกค้ายังไม่ได้แกะนะครับลูกค้าสั่งเนี่ยนะวอลลุ่มเนี่ยนะตรงนี้นะครับมาให้ผมเปลี่ยนให้ ลูกค้ายังไม่ได้แกะเครื่องนะครับ พอดีลูกค้าสั่งมาเลย ผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะใช่ไหมนะครับนะ ลูกค้าก็ลุ้นเหมือนกันนะว่า ไม่ได้แกะเครื่องเนี่ยจะตรงไหมนะครับนะนี่แล้วก็มีมิกอีกนะครับนะมีมิกอีกนะครับวอลลุ่มนะ <laughs> นะครับลูกค้าสั่งมานะแต่ว่าตัวนี้แกะแล้วนะลูกค้าเห็นแล้ว นะครับขาอะไรก็ตรงเป๊ะอยู่แต่ว่าตัวนี้นะครับ ลูกค้าไม่ได้แกะนะฮะแล้วก็ลูกค้าสั่งมา <laughs> เรามาดูกันนะครับ ผมก็ยังรื้อน็อตไม่เสร็จเลยนะครับนะ น็อตไหลยังอ้าวจัดไปหรือจะส่องดู จะส่องได้ไหมเนี่ย โอ้ เฮ้ย โอ้ยเนียนว่า เดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่าผมไม่เสียบปลั๊กลองผมลองอยู่นะตอนเสียบปลั๊กลองเครื่องว่ามันติดไหมเนี่ย ลืม มาเสียบให้ดู ทีนี้เป็นแบบนี้ นะเพื่อนมาดู เนี่ย ดึงออกมาได้พอดีมีกระดาษรองตรงหน้าด้วยนะ ตรงหน้านี้มีกระดาษรองด้วยแล้วก็สายแพรนี่รู้สึกว่าจะเป็นเนี่ยมันมีแผลนะมีแผลด้วยเนี่ย วิ ต้องหาเทปกาวปิดนะเนี่ย ทีนี้นะครับเดี๋ยวมาดู เนี่ยหน้าตา เฮ้ยมันจะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมันจะใช่ไหมเนี่ย ต้องใช่แน่เลย ลองดูนะครับ เนี่ยนะครับนะลูกค้ายังไม่ได้ถอดนะฮะ เนี่ยยังไม่ได้ถอดเลยจุดบัตรกียังสวยงามนะฮะ เดี๋ยวถอดออกมานะลายวงจรสองหน้านะครับถอดด้วยความระมัดระวังนะครับ มันสิได้บ่ละไอ เพื่อนครับ รูปร่างลักษณะก็เป็นแบบนี้นะเปรียบเทียบกันระหว่างตัวที่มากับเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวที่ได้มานะ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ตัวก็มากับเครื่องนะครับ แล้วก็นะฮะใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงนะครับ ความ เขาเรียกอะไรอ่ะขนาดตัวเขานะขนาดตัวเขาก็ ขนาดขาเขาก็เอ้ยมันใกล้เคียงกัน แล้วทีนี้นะครับค่าความต้านทานของวอลลุ่มนะฮะค่าความต้านทานของวอลลุ่มนะฮะตัวนี้นะครับ เป็นแบบ C 10K นะครับ C 103นะครับแบบ C นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ A นะฮะ เป็นแบบ A 103นะครับ แน่นอนครับการเร่งคนละแบบกันนะ การเร่งเสียงคนละแบบกันนะครับ แบบ C นะฮะในการเร่งจะค่อยๆเร่งขึ้น แต่เวลาใกล้จะสุดแล้วมันจะดังแรงเลยแต่ตัวนี้เร่งนิดเดียวมันก็จะดังเลยนะแบบ A เนี่ยดังแรงเลยแล้วก็ไปสุดๆก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนักนะจะตรงข้ามกันอยู่นะฮะแต่นี้ลูกค้าก็คงจะไม่คิดมากนะฮะในส่วนนี้นะ ฮะแต่ว่า ขาของเขาเนี่ยมันก็ใกล้เคียงนะในการใกล้เคียงนะมันจะใช่ไหม <laughs> นะครับนะมันจะใส่ได้ไหมนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ผมใช้วิธีการให้ความร้อนแล้วดึงออกมานะครับทีนี้มาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ วอลลุ่ม ตรงไหม ใช้งานได้ ต้องจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ที่มา
ครับ